ตำบลลวงเหนือลือนาม งดงามแผ่นดินหวิด เขื่อนแม่กวงแหล่งชีวิต เศรษฐกิจหมู่บ้านนำ อารยธรรมไทลื้อ เลื่องลือหัตถกรรมชุมชน ดำรงตนในคุณธรรม เทศบาลตำบลลวงเหนือ ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลลวงเหนือ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2551 และได้ยกฐานะเป็นเทศบาลขนาดกลาง เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2554 ตำบลลวงเหนืออยู่ห่างจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ราว 20 กิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพร้าวและอำเภอแม่แตง ทิศใต้ติดต่ออำเภอสันทราย และเทศบาลตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด ทิศตะวันออกติดต่อเทศบาลตำบลเชิงดอย และทิศตะวันตกติดต่อเทศบาลตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลลวงเหนือประกอบด้วย นายพิรุณ บุญเย็น ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี นายณัฐบดี บัวเย็น และนายวรทิต ปาติคำ เป็นรองนายกเทศมนตรี นางสาวพรพันธ์ ธนุกรรม ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรี และว่าที่ร้อยตรีพิทักษ์ วงศ์คำ เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สภาเทศบาลประกอบด้วย นายรุ่งโรจน์ บัวแก้วเกิด ประธานสภาเทศบาลตำบลลวงเหนือ และสมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 นายรังสรรค์ บุญเพิ่มพูน รองประธานสภา และสมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 ฝ่ายปกครองมีนายสุรชัย มงคล เป็นกำนันตำบลลวงเหนือ ตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เดือนมิถุนายน 2568 ตำบลลวงเหนือมีประชากรทั้งสิ้น 5,952 คน 3,432 ครัวเรือน มีหมู่บ้านในเขตการปกครองทั้งสิ้น 10 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านป่าสักงาม หมู่ที่ 2 บ้านตลาดใหม่ หมู่ที่ 3 บ้านเมืองวะ หมู่ที่ 4 บ้านลวงเหนือ หมู่ที่ 5 บ้านลวงเหนือ หมู่ที่ 6 บ้านสันทราย หมู่ที่ 7 บ้านข้างน้ำ หมู่ที่ 8 บ้านวังทาน หมู่ที่ 9 บ้านใหม่ริมคลอง และหมู่ที่ 10 บ้านทุ่งกอลาน รวมมีพื้นที่ 125 ตารางกิโลเมตร โดยหมู่ที่ 1 บ้านป่าสักงาม มีพื้นที่ร้อยละ 80 ของตำบล คือราว 100 ตารางกิโลเมตร เป็นชุมชนดั้งเดิมกว่า 100 ปี ในพื้นที่ป่า เป็นแหล่งศึกษาและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ มีสถานที่สำคัญอาทิ ถ้ำหลวง แผ่นดินหวิด กาดผี น้ำตก และป่าซับน้ำ ภูมิประเทศของตำบลเหมาะแก่การฟื้นฟูเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินดำ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชสวน แต่บางแห่งเป็นลักษณะดินลูกรัง ไม่เหมาะสมกับการทำการเกษตร หมู่บ้านส่วนใหญ่ตั้งอยู่เรียงรายที่ราบใต้เขื่อนแม่กวงอุดมธารา ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ค้าขาย รับราชการ และรับจ้างทั่วไป สถานที่สำคัญในพื้นที่ได้แก่ มูลนิธิดิอาซในพระราชูปถัมภ์ เขื่อนแม่กวงอุดมธารา สะพานแขวนข้ามเขื่อนแม่กวงอุดมธารา บ้านป่าสักงาม ศูนย์การเรียนรู้การผลิตเมล็ดกาแฟพานาคอฟฟี่ อารามภิกษุณีสุทธจิต โรงเรียนชลประทานผาแตก โรงเรียนบ้านลวงเหนือ และศูนย์พัฒนาเด็กไทยเทิดไท้องค์ราชัน 84 พรรษา ศูนย์เรียนรู้ที่สำคัญในตำบลได้แก่ ศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลลวงเหนือ บ้านสันทราย หมู่ที่ 6 กิจกรรมเพื่อลดการเผาเศษวัสดุการเกษตร ป้องกันฝุ่นควัน PM 2.5 ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อ บ้านใบบุญ บ้านลวงเหนือ หมู่ที่ 4 ศูนย์เรียนรู้บ้านเย็นตาเกษตรอินทรีย์ บ้านสันทราย หมู่ที่ 6 และทุ่งนาไตใต้ฟ้าเมืองลวง เกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านลวงเหนือ หมู่ที่ 5 และยังมีกลุ่มอาชีพที่สำคัญได้แก่ กลุ่มตะกร้าหวายและน้ำผึ้ง หมู่ที่ 1 บ้านป่าสักงาม กลุ่มน้ำพริกลาบ หมู่ที่ 3 บ้านเมืองวะ ตุ๊กตาไม้ในโถและเฮือนปอกระดาษสา หมู่ที่ 4 บ้านลวงเหนือ ตะกร้าไม้ไผ่ หมู่ที่ 6 บ้านสันทราย กระเป๋าผ้า หมู่ที่ 7 บ้านข้างน้ำ กลุ่มทำแหนม หมู่ที่ 8 บ้านวังทาน กลุ่มโคมไฟเส้นด้าย หมู่ที่ 10 บ้านทุ่งกอลาน และกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือ หมู่ที่ 4 บ้านลวงเหนือ ยินดีต้อนรับสู่ตำบลลวงเหนือครับ